สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky ไนน์ ที วี นะครับ มีเกมมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ ชื่อเกมว่า Ninja Party นะครับนะฮะ เป็นรุ่นเบต้าอยู่นะครับ มา มาดูบรรยากาศในเกมกันเลยนะครับ เราสามารถล็อกอินหรือว่าเล่นแบบเป็นแขกก็ได้นะครับ ผมจะล็อกอินอีเมลเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ นี่เลยนะ ก็สามารถเลือกเลยเลยนะครับ ว่าจะเอาเมลตัวไหนนะ ก็ผมใช้เมลสีเหลืองนี่แหละเหมือนเดิมนะครับ ดำเนินการต่อไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะ ล็อกอินเป็นที่เสร็จสรรพนะครับ ก็กดสีเหลืองได้เลยนะครับ สีเหลืองได้เลย ชึบชึบชึบโอเค เอ่อ ให้ใส่ชื่อ โอเคครับ อันนี้ปิดไปได้เลยนะครับ ใส่ชื่อไปนะครับ ก็ <coughs> นี่เลยนะครับ ถูกต้องนะครับ ยืนยัน นะ คำเตือนกำลังการโหลดทรัพยากรตกตรงนะครับ ก็ทำการโดดดาวน์โหลดทรัพยากรนิดนึงนะครับ ผมเดี๋ยวขอตัดคลิปเลยนะ โอเคครับ หลังจากดาวน์โหลดข้อมูลนะครับ ก็เข้าสู่หน้านี้ หน้านี้น่าจะเป็นการ เลือกตัวละครหรือเปล่าครับ นี่มีเสื้อผ้าหน้าผมนะครับ ก็จะมีโหมด ไม่ใช่มีตัวละครให้เลือกอยู่แค่สองตัวหลักนะครับ ตัวเริ่มต้นนะฮะ มีตัวสองตัวนะครับ ประมาณนี้เลย ชุดอะไรต่างๆก็ยังล็อกอยู่นะครับ ก็ต้องรอ เลเวลหรือว่าเวลาเล่นให้ผ่านการปลดล็อกนั่นเองนะครับผม บทที่หนึ่ง บทที่สองเหล่านี้นะครับ เออ มา อ่ะ เรามาเล่นกันเลยนะครับ กดเพลย์เลยสักหนึ่งอย่าง เส้นทางของนินจานะครับ ไป นะรอสักครู่หนึ่งนะครับ เอาลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ ใครสนใจก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับผม ก่อนที่จะไปต่อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวขอตัดคลิปเลยแล้วกันนะ เอามาแล้วมาแล้วนะฮะ อันนี้คือการสุ่มแมปนะ นี่ครับมาแล้วหนึ่งแมปนะครับ มา เฮ้ย แล้ว โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห แล้ว มันต้องไอ้นี่ด้วย โอ้โห ต้องระวัง อย่าให้ตกด้วยนะ โอ้ย นี่ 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 ไปชกชกตะลุมบอลกันโอ้ยกระเด็น เอ้ยเอ้ยเอ้ยเมาเมา นี่ เอ้ยใครเป็นใครเนี่ย โอ้โอ้โอ้ ฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนแล้วเนี่ย เอ้ยเกิดใหม่ <laughs> แตกหนึ่ง อู้ระวังด้วยนะครับ ต้องระวังอย่าให้ตกลงไปนะครับ ถ้าตกลงไปนี่ก็ เสร็จเลยนะ นี่ไงล่วงเลยครับ ประมาณนี้ครับ <laughs> เฮ้ยนี่ให้ตั้งอะไรวะน่ะ ตั้งอะไรวะน่ะ วาง วางวาง เครื่องหมายตกใจคืออะไรไม่รู้นะครับอ่ะ ตีก่อนแล้วกันนะครับนี่นี่ โอ้ผ่านแล้วนะครับ คืออะไรเนี่ย ผ่านเข้ารอบอ๋อ อ๋อใครได้ทำคะแนนสูงสุดจะผ่านเข้ารอบไปนะครับอ่ะรอบแปดทีมนะครับ ตอนนี้คือตีแบบไม่มีไม่มีฝักฝ่ายนะตีกันมั่วเลยครับใครได้แต้มครบเนี่ย ก็จะผ่านเข้ารอบไปนั่นเองนะครับผมเนี่ยผ่านแล้วหนึ่งนะครับ เอาแล้วครับรอคนอื่นนะครับ ให้ครบนะฮะ โอเคผมตัดคลิปเวลามันครบแปดก่อนแล้วกันนะครับ โอเคฮะครบแปดคนแล้วนะครับมาดูรอบที่สองเลยนะครับรอบแปดทีมสุดท้าย <laughs> นี่ก็จะมีตัวผมอยู่ในนั้นหรือเปล่าเนี่ยโอ้นู่นนู่นเสื้อสีแดงนะครับ คนที่เข้ารอบแปดคนสุดท้ายตกไปแล้วสี่นะครับ รอบสิบสองคนนะครับตอนนี้รอบแปดทีมนะฮะแปดคนสุดท้ายนะครับมาซูมแมปนะครับ โอเคนะครับรูปแบบการเล่นจะประมาณนี้นะครับสุ่มผู้เล่นมาสิบสองคนนะคัดออกนะครับสี่คนเหลือแปดนะครับ แปดก็จะเหลือสี่ สองไปเรื่อยๆนะครับนี่ตีเลยโอ้ หมัดหนักแท้ดอกนี้นะเออระวังระวัง เฮ้ยมีอาวุธเหรออาวุธเหรออาวุธเหรอเอาแล้วเรามีอาวุธครับ มาเลยมาเลยเฮ้ย อันนี้ยังไม่ได้เหรอ นี่ครับเมื่อไหนคนอยู่ไหนคนอยู่ไหน คนอยู่ไหนมาให้ตีซะดีๆนี่เลยนี่เลยนี่เลย นี่เลยนี่เลยโอ้กระเด็นกระเด็นกระเด็นมันมันเมาเมาเมา เมาเลยเมาเลย ว้ายโดนถีบหงายเก๋งเอ้ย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 ว้าย <laughs> อาวุธอาวุธอาวุธเอาละเจอไอ้ดีครับ กระทะไอ้พับจีครับ นี่เลยมาดีมาดี <laughs> เอาละ อันนี้ได้ไหม นี่ไม่ได้ครับ เฮ้ยมันมีไอ้นี่ด้วยว่ะ มีอันดับหนึ่งขึ้นมาที่หัวอ๋อนึกว่าอะไรครับ ใครที่มีไอ้ไอ้นี่อยู่บนหัวคืออันดับหนึ่งครับนี่ครับตีมึนตีมึนตีมึน ตีมึนอย่าเข้ามานะนี่ครับผ่านไปครับเข้ารอบแล้วครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเรารอให้อีกสามคนตามเข้ามาในรอบสี่คนนะครับ เออ โอ้ยเจอค้อน <laughs> อ่าเร็วเข้าเร็วเข้านะครับขอตัดคลิปไปเลยก็แล้วกันนะครับ โอเคครับครบแล้วนะฮะมาดูรอบสี่คนสุดท้ายนะครับ ผมว่าไอ ช่วงนี้อาจจะเป็นบอทนะ เพราะว่ามันเป็นการคล้ายๆว่าแมตช์แรกนะครับ ก็ยัง อาจจะง่ายอยู่ผมอาจจะได้แชมป์ก็ได้ในแมตช์แรกนะ แต่ก็ถือว่าเป็นการ แนะนำเกมก็แล้วกันนะครับรูปแบบการเล่นนั่นแหละนะครับ มาดู รอบสี่คนสุดท้ายนะครับ มาไปเลยชกก่อนได้เปรียบชกก่อนได้เปรียบอืมอืม ยังอยู่ยังอยู่อันดับโอ้ย <laughs> อันดับหนึ่งมาให้ข้าซะดีๆเดี๋ยวติดอาวุธก่อน ติดอาวุธก่อนครับ นี่ไงยิงเลยยิงเลยยิงเลย ไหนอยู่ไหน โอ้ยล่วง <laughs> หนามทิ่มตูด <laughs> หนามทิ่มตูดไอ้ไอ้ แล้วแบบดึงมาเป็นของข้าวายมึนงงโอ้ยกำลังงงอยู่นี่ไงหมัดฮุบนี่ไง ไหนอันดับหนึ่งไหนอันดับหนึ่งเอามานี่เอาอันดับหนึ่งมาให้เดี๋ยวนี้เอามาเอามาโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยล่วง เอ้ยมาได้มาได้เอ้ยเกือบจะหลับแต่ก็กลับมาได้เอ้า ไปโดนไอ้นี่ครับกับดักกับแตกเลย โอเคครับอันดับหนึ่งอยู่ที่เราเดี๋ยวขอ เก็บอาวุธก่อน มาแล้วมาแล้ว มามานี่ก็ฟันเขาให้ซึบเขาให้นี่แตกนี่ ไหนอีกไหนอีกเอ้ยมัน speed ทำไมล่ะ speed ก็ล่วงดิ โอ้ยยังยังยังเรายังได้อยู่ครับ นี่ครับโชกเข้าให้กระเด็นสองนี่ครับโอ้กระโจนกระโจน มือมันไปโดนปุ่ม ซัดหมื่นหมื่นหมื่นนี่ครับอ่าเราผ่านเข้ารอบแล้วนะครับ เอาละนะครับ เอ้า อ๋อสี่คนนี่ชนะคือได้แชมป์เลยครับไม่มีไม่มีไม่มีชิงที่หนึ่งสองคนสุดท้ายนะ ก็คือชนะเลยนะครับโอเคนะครับประมาณนี้นะครับก็มันจะมีโหมดต่างๆให้เลือกแหละนะฮะ ซึ่ง เราก็ต้องลองเลือกเล่นโหมดต่างๆดูก็แล้วกันนะครับรูปแบบการเล่นของโหมดนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สนุกอยู่นะอันนี้ก็เป็นการแต่งตัวละครนะครับเลือกผู้หญิงผู้ชายอย่างที่บอกแหละครับอัปเกรดตัวละครได้นะครับพอหลังจากนี้นะ เราจะไม่เจอบอทแล้วนะเราอาจจะต้องเจอแบบผู้เล่นแล้วนะครับนี่ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับใครสนใจก็ลองโหลดมาเล่นกันดูสนุกอยู่นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันครับสวัสดีครับผม